วันนี้จะพูดเรื่องปาก เพราะปากเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ให้คุณให้โทษมากที่สุดของคนเลย พูดให้ดีก็ได้ พูดให้เขาเดือดร้อนก็ได้ ยกย่องสรรเสริญเขาก็ได้ ด่าเขาก็ได้ มีเรื่องเล่าว่ามีไอ้หนุ่มคนหนึ่งปากมันดีจริงๆ ถึงมันจะไม่ทำงานทำการอะไร แต่มันก็เอาตัวรอดไปได้วันๆ เพราะปากมันดี ถึงนิสัยจะไม่ดี แต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีดีสักอย่างนะครับ ไอ้หนุ่มคนนี้ปากดี วันหนึ่งไอ้หนุ่มขี้เกียจคนนี้ก็นั่งทอดหุยอยู่ชายทุ่ง เผอิญเศรษฐีจูงวัวสองตัวเดินผ่านมา เศรษฐีคนนี้ขี้เหนียวครับ เศรษฐีส่วนใหญ่มักจะขี้เหนียว ไม่ขี้เหนียวจะรวยเหรอ ขี้เหนียวแต่บ้ายอ ไอ้หนุ่มก็นั่งมองลักษณะเศรษฐีที่จะเดินผ่านมา ก็เห็นเศรษฐีคนนี้มีลักษณะเด่นอยู่อย่างครับ หัวล้านครับ หัวล้านเหน่งมันแผลบเนาะ พอเศรษฐีเดินผ่าน ไอ้หนุ่มก็ทักทาย พ่อผมดกปรกไหลไปไหนมาครับ เศรษฐีหยุดพรืดเลย ยิ้มใหญ่ก็เพราะไอ้คำว่าผมดกปรกไหลนี่แหละ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครพูดแบบนี้เลย เศรษฐีก็บอกโอ้ยลูกเอ๋ย เจ้าเป็นคนพูดดีพูดจริงเจรจาชอบ พ่อขอมอบวัวให้ เศรษฐีให้วัวไปตัวนะ ไอ้หนุ่มปากดีขอบอกขอบใจไหว้แล้วไหว้อีก ไอ้หนุ่มก็บอกว่า โอ้พอผมดกปกเกล้า ท่านเหมือนเทพเจ้าฟ้าส่งมาให้ แหมเศรษฐีปลื้มจนหัวล้านแดงเลยยิ้มไม่หุบเลยทีนี้ บอกลูกเอ๋ยเจ้าเป็นคนแสนดีมิใช่ชั่ว วัวอีกตัวพ่อยกให้ สองตัวแล้วครับ พูดดีแผลบเดียวได้วัวสองตัวแล้ว ไอ้หนุ่มก็ยกมือไหว้ลาเศรษฐีแล้วก็จูงวัวเดินไป เดินไปเจอชาวบ้านเขาเข้า ชาวบ้านเขาก็สงสัยว่าไอ้หนุ่มกะล่อนวันๆไม่เห็นมันทำงานทำการอะไร มันเอาวัวที่ไหนมา ก็ถามว่าเอ็งไปได้วัวที่ไหนมาตั้งสองตัว ไอ้หนุ่มมันบอก วัวจันทานไอ้หัวล้านมันให้นะพูดดีอยู่แผลบเดียวลับหลังด่าเขาแล้ว ชาวบ้านเขาเดินมาเจอเศรษฐีก็เล่าเรื่องนี้ให้เศรษฐีฟัง ว่ามันบอกว่าวัวจันทานไอ้หัวล้านมันให้ แม่เศรษฐีโกรธใหญ่ วิ่งถือประตักสำหรับตีวัวเนี่ยวิ่งตามหาไอ้หนุ่มกะล่อน ตามจนเจอ โมโหเต็มที่เลยอ่าเห็นมันนั่งอยู่โคนต้นไม้วิ่งร่าเข้าไปเลย ไอ้หนุ่มกะล่อนยกมือไหว้พ่อผมดกปรกเกษา พ่อจะวิ่งละล้าละลังไปข้างไหนครับ เศรษฐีเบรกพรืดเลยยิ้มใหญ่ มือที่เงื้อประตักเงื้อค้างอยู่แค่นั้นบอก ลูกเอ๋ยลูกรักพ่อเห็นเจ้าลืมประตักเลยวิ่งตามเอามาให้ หมดเลยทีนี้ หมดทั้งวัวทั้งประตัก เพราะไอ้หนุ่มปากดีเศรษฐีหมดตัว เออ สมหน้า ไอ้เรื่องปากดีปากไม่ดีนี่ที่สุพรรณมีคนชื่อยายเขียว ยายคนนี้แกจะมีความทุกข์มากเลยถ้าแกเห็นใครมีความสุขนี่นะ แกเป็นโรคชนิดหนึ่งที่รักษาไม่หายไม่รู้เขาเรียกโรคอะไร แต่อาการของมันก็คือถ้าอยู่ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไปเห็นใครเขาได้ดิบได้ดีมีความสุขนี่มันจะมีอาการตาร้อนขึ้นมาทันที ไอ้โรคอิจฉาตาร้อนนี่มันร้ายยิ่งกว่าโรคอะไรหมดหมอที่ไหนก็รักษาไม่หาย รักษาดีไม่ดีจะโดนด่าเขาให้ด้วย ทีนี้ข้างบ้านแกนะมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวชื่อตาด้องเมียชื่อยายแป้นอายุมากแล้ว และเพราะอายุมากนี่แหละที่เป็นเหตุให้ยายเขียวนี่เกิดอาการตาร้อนขึ้นมา ก็เพราะว่าแกคิดว่าเอ๊ะอยู่กันมาได้ยังไงวะนี่ฮะเออตั้งนมตั้งนาน รักสามัคคีกันดีจริงๆอยู่กันมาจนแก่จนเฒ่าไม่เคยเห็นทะเลาะกันสักที ยายเขียวแกก็เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะถ้าผัวเมียไม่ทะเลาะกันนี่ก็จะทำให้ประเทศไทยไม่เจริญประชาชนจะหงอยเหงาเพราะไม่รู้จะเอาเรื่องของใครมานินทา ยายเขียวนั่งมองดูผัวเมียคู่นี้มานานก็พยายามจะนึกหาวิธีผัวเมียเขาทะเลาะกันก็นึกไม่ออก พอดีแว่วข่าวมาอย่างหนึ่งว่าผัวเมียคู่นี้นิสัยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ คือกลัวผีครับ ยายเขียวก็มีความยินดีปรีดาเป็นอันมากที่จะทำให้ผัวเมียเขาตีกันให้ได้ มาวันหนึ่งยายเขียวเห็นตาด้องเดินผ่านหน้าบ้านแกก็ส่งเสียงร้องเรียกเชียว พ่อด้องเอ๋ยพ่อด้อง พ่อด้องมานี่สิ จะรีบไปไหนแต่เช้าละเนี่ย เออจะไปหาท่านพระครูที่วัดหน่อย มีธุระอะไรนะแม่เขียว เออนี่พ่อด้องได้ยินข่าวบ้างหรือเปล่าข่าวอะไรอ่ะ เขาว่าหมู่บ้านเราอะพักนี้อะนะ มีอ่ะผีกระสือหา ผีอะไรนะยายเขียว ตาด้องแกเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วนี่พอได้ยินก็ตาหูลุก ก็ผีกระสือสิ มันเป็นยังไงอะผีกระสือนี่ยายเขียว ผีกระสือนี่มันเป็นผีผู้หญิงนะ มันชอบกินของสกปรกกินตับไตไส้พุงชาวบ้านหมูหมากาไก่มันล้วงไส้กินหมดแหละ อุ้ยน่ากลัวก็ใช่สิ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะผีกระสือเนี่ย เราดูไม่ออกหรอกแต่มันอยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละ เวลากลางวันนะมันก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละแต่พอตกกลางคืนนะมันถึงจะแสดงความเป็นผีออกมา มันจะออกจากบ้านตอนดึกเชละแล้วก็ออกไปล้วงไส้วัวไส้ควายกินเป็นอาหารนี่ได้ข่าวมันไปกินวัวตะเพชรคืนละตัวสองตัวจะหมดฝูงอยู่แล้ว อ้าว แล้วถ้าวัวตะเพชรหมดแล้วมันทำไงอ่ะก็กินตะเพชรต่ออะจีโอ้ยน่ากลัวก็น่ากลัวจีตาดองเหงื่อแตกซิกเชียวเพราะแกเป็นคนกลัวผีขนาดหนักอะกลัวมันทุกอย่างขึ้นชื่อว่าผีนอกจากผีเสื้อนอกนั้นตาด้องกลัวหมดอะ แล้วนี่ถ้าเราไม่รู้ว่าใครเป็นผีกระสือนี่มันไม่กินเราหมดหมู่บ้านเหรอก็น่านนะสินี่ นี่พ่อด้องพ่อด้องขยับเข้ามาใกล้ๆฉันสิฉันมีอะไรจะบอกพ่อด้องนะ นี่พ่อด้องรู้หรือเปล่า แม่ไม่อยากจะพูดอะ ฉันไม่อยากจะพูดอะแต่ว่ามันอยากจะเล่าให้ฟัง คือชาวบ้านเขาลือกันว่าเออ แม่แป้นเมียพ่อด้องนี่แหละเป็นผีกระสือหา จริงนะเนี่ย เขาพูดกันให้แซดแต่ไม่มีใครกล้าบอกพ่อด้องเพราะกลัวพ่อด้องไม่เชื่อ ตาด้องนี่หน้าซีดอย่างกับไก่ต้มเฮ้ยล้อเล่นนะแม่เขียวไม่ล้อเล่นนะเรื่องจริงเชียวละ ถ้าพ่อด้องไม่เชื่อนะลองสังเกตดูแม่แป้นให้ดีสิเพราะว่าผีกระสือเนี่ยมันไม่เหมือนคนธรรมดาหรอกมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ค่อยสู้หน้าคนมันคอยจะจะหลบตาคนอยู่เรื่อยล่ะพอด้องลองสังเกตดูก็ได้เวลามองตามันมันจะหลบวูบเชียเหรออืมมันไม่สู้หน้าหรอก แต่เวลากลางคืนต้องระวังนะเพราะผีกระสือนี่มันจะออกหากินกลางคืนเที่ยวล้วงตับไตไส้พุงกินเป็นอาหารพอด้องระวังตัวหน่อยแล้วกันนี่ชาวบ้านก็พูดกันเองนะฉันเองไม่อยากจะพูดหรอกแต่อยากจะบอกให้ฟัง พอตาด้องไปพักเดียวยายแป้นมา ยายเขียวแกนั่งคอยอยู่แล้วแกก็กวักมือเรียก แม่แป้นแม่แป้นไหนมานี่หน่อยสิฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ไอ้คำว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นที่ถูกอกถูกใจเขาบรรดาแม่บ้านอยู่แล้ว ยายแป้นกระวีกระวาดหูตั้งเข้ามาเชียว มีเรื่องอะไรล่ะจ๊ะแม่เขียว ยายเขียวแกก็มองซ้ายมองขวาเหมือนกับว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายให้ใครรู้ไม่ได้ แล้วแกก็เรียกยายแป้นเข้าไปกระซิบกระซาบ นี่แม่แป้นรู้หรือเปล่า สองวันเนี้ยเขาลือกันจังเลย เขาว่าในหมู่บ้านเราอะนะ ทำไม มีผีกระหัง ผีอะไรนะยายเขียวผีกระหังนะสิ มันเป็นยังไงผีกระหังเนี่ยอุ้ยมันดุมันจะเป็นผู้ชายค่อนข้างมีอายุสักหน่อยนะ เวลากลางวันเนี่ยมันก็จะเป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรานี่แหละดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร แต่พอกลางคืนนะหางมันจะยาวออกมา มีหางด้วยเหรอมียาวไหมฮะยาวไหม อะไรอ่ะก็หางมันอ่ะฉันจะไปรู้เหรอจะไม่เคยเห็นนี่แล้วมันมีหางแล้วมันทำไงมันมีปีกด้วยล่ะมันเอากระด้งทำปีกนะบินพรืบพรืบพรืบไปหากิน กินคนด้วยหรือเปล่ากินที่กินหมดละหมาก็กินอุ้ยน่ากลัวจังเลย ก็นั่นน่ะสิเนี่ยฉันถึงต้องเรียกแม่แป้นมาบอกไงความจริงอะฉันไม่อยากจะบอกแต่อยากจะเล่าให้ฟังนี่เข้ามาใกล้ๆสิ แม่แป้นชาวบ้านนี่มันลือกันยังไงรู้ไหม มันบอกว่าเออ มันบอกตาด้องผัวแม่แป้นน่ะเป็นผีกระหังฮะ ใคร ใครเป็นคนพูดไอ้ปากมะเร็งที่ไหนเป็นคนพูดว่าผัวฉันเป็นผีกระหังบอกชื่อมาหน่อยสิแม่จะเรียกมาด่าให้หมอไม่รับเย็บเชียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโมโหนะแม่แป้นคือคนเขาเพียงแต่เออ แต่ แต่ลือกันไปเฉยๆอะคือว่าไอ้ไอ้ผีกระหังเนี่ยมันจะผอมๆนะอ้าวใครผอมก็เป็นผีกระหังหมดงั้นเหรอ นายกชวนก็ผอมทำไมไม่ไปว่าเขาเป็นผีกระหังบ้างล่ะ แล้วตาด้องมันผอมมันหนักหัวใครมันผอมเพราะมันดูดแต่บุหรี่ไอ้เปรตนี่ไม่ยอมเลิกดูดสักทีวันสองซองสามซองดูดจนเขาหาว่าเป็นผีกระหังแล้ว นี่แม่แป้น แล้วก็อีกอย่างนะแม่แป้นคือว่าผีกระหังเนี่ยนอกจากจะผอมแล้วมันยังเดินแปลกๆด้วยอ้าว ก็มันจะเดินเหมือนกับชาวบ้านเขาได้ยังไงมันเป็นริดสีดวงก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ชาวบ้านเขาพูดกันมากนักก็เลยเป็นห่วง เอาอย่างนี้สิแม่แป้นเนี่ยลองคอยสังเกตดูพ่อด้องให้ดีนะ คือถ้าคนที่เป็นผีกระหังเนี่ยมันจะมีอาการให้เราสังเกตได้ มันเป็นยังไงอะยายเขียว คือกลางวันนี่มันจะซึมไม่ค่อยพูดค่อยจาหรอกแล้วมันจะเอาแต่จ้องหน้าเนี่ยยิ่งคนไหนจะโดนมันกินนะมันจะจ้องบ่อยเชียวละแล้วตัวมันจะแข็งด้วย เหรอใช่ลองสังเกตดูนะอย่าไปให้เขารู้ตัวนะอันตรายนี่พูดนี่พูดด้วยความหวังดีนะความจริงไม่อยากจะพูดหรอกแต่มันอยากจะบอก เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันหลายวันแล้วถ้าไม่จริงเขาจะเอาที่ไหนมาพูดใช่ไหมขนาดท่านพระครูที่วัดยังพูดเลย ท่านพระครูก็พูดเหรอพูดระวังเถอะ เดี๋ยวเถอะท่านพระครูเดี๋ยวก็หุงข้าวกินเองหรอก ฉันจะพิสูจน์ให้ได้ว่าผัวฉันมันเป็นผีกระหังหรือเปล่า ยายแป้นกลับมาบ้านใจคอก็ไม่ดี เพราะตัวเองก็กลัวผีอยู่แล้วก็คอยชำเลืองแอบดูผัวว่ามันจะซึมจริงอย่างที่ยายเขียวบอกหรือเปล่า ฝ่ายตาด้องกลุ้มใจกินก็ไม่กินพูดก็ไม่พูด คอยจ้องดูแต่เมียฝ่ายยายเมียเห็นแต่ตาด้องจ้องเอาจ้องเอาก็กลัว ไม่กล้าสบตา ตาด้องก็นึกในใจเออจริงอย่างที่ยายเขียวว่าเลยเว้ย ผีกระสือนี่มันไม่ยอมสบตาคน ทั้งวันนะผัวกับเมียไม่มีใครพูดกันนะคุมเชิงกันอยู่อย่างนั้นนะ จนมืดเอาละสิ ไอ้กลางวันยังพอทนนะต่างคนต่างอยู่แต่กลางคืนนี่จะต้องนอนด้วยกัน ตาด้องคิดแล้วขนหัวลุกนึกไม่ออกจะทำไงดี ธรรมดาตาด้องนอนไม่เคยสวดมนต์นะคืนนี้ตาด้องสวดอิติปิโสแปดจบตามด้วยชินบัญชรอีกแปดจบเอาพระมาคล้องพวงเบอเยอะอ่า แข็งใจเข้าที่นอนอ้าว ยายแป้นหายไปไหนไม่รู้ ใจหายวาบนึกว่ายายแป้นหายตัวได้แต่ความจริงยายแป้นไม่ได้หายตัวยายแป้นลงไปใต้ถุน เดินหาไม้ไว้ตีตาด้องปากก็บ่นพึมพำพึมพำไม่ได้สวดมนต์หรอกโมโหตาด้อง เจ็บใจนัก มีผัวทั้งทีมีไม่ได้ดีเว้ย ผัวคนอื่นก็เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นนายร้อยนายพันเป็นอบต.ผัวกูดันเป็นผีกระหัง คืนนี้ละมึงมาทำอะไรกูจะเอาให้ตายเชียว ได้เวลาเข้านอนต่างคนต่างก็ทำเป็นไม่กลัวก็เข้านอนตามปกติแต่ว่านอนหันหลังให้กันต่างคนต่างคุมเชิงนอนไม่หลับ ตาด้องสวดมนต์เอามือกุมพระไว้พระมีกี่องค์ตาด้องเอามาแขวนหมดเบียดกันแน่นจนหลวงพ่อหายใจไม่ออกหนีกลับวัดไปตั้งหลายองค์ ตาด้องนอนเอามือกุมพระ ยายแป้นนอนกุมไม้หน้าสามต่างคนต่างก็นอนไม่หลับ ทีนี้ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายท่านผู้ฟัง ยายแป้นจะอดรนทนไม่ไหวก็นึกในใจ เป็นไงเป็นกันวะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตาด้องเป็นผีกระหังจริงหรือเปล่า ทีนี้เขาว่าผีกระหังนี่กลางคืนเนี่ยหางมันจะยาวออกมา ก็ต้องพิสูจน์กันแล้วว่าตาด้องมีหางหรือเปล่า แกก็ค่อยๆพลิกตัวหันไปทางตาด้อง ตาด้องนอนหันหลังให้เนี่ยรู้ว่ายายแป้นพลิกตัวมาแล้วก็ใจเต้นตึกตึกตึก ยายแป้นเห็นตาด้องนอนตัวแข็งก็เข้าล็อกดิเออผีกระหังนี่เวลานอนตัวมันแข็งเนี่ย แกก็ค่อยๆเอื้อมมือไปลูบลูบดูบริเวณที่คาดว่าจะมีหาง ตาด้องนี่แทบจะหยุดหายใจนอนหนีบขาแน่นเนี่ยโอ้ยยายเขียวพูดไว้ไม่ผิดเลย ผีกระสือที่มันจะล้วงก้นกินตับ แกกลัวจนตัวแข็งนอนเฉย ฝ่ายยายแป้นพิสูจน์หาหลักฐาน คลำดูข้างนอกไม่เจอล้วงเข้าข้างในตาด้องแกนุ่งสโรงนอนอยู่ด้วยแกก็ล้วงถนัดอะดิอ่า แต่แกไม่ล้วงแบบหักหานน้ำใจเพราะแกก็กลัวเหมือนกันแกก็ล้วงอย่างเกรงใจค่อยๆกระดิบกระดิบตาด้องกลัวก็กลัวจักกะจี้ก็จักกะจี้ ยายเมียควานหาไม่เจอโมโหล้วงใหญ่จะหาหางตาด้องให้ได้ตาด้องทนไม่ไหวกลัวสุดขีดตะลีตะลานลุกขึ้นได้ก็เผ่นไปทั้งมุ้งเลยแหกปากร้องลั่นบ้านวิ่งลงเรือนไม่เหลียวหลัง ผ้าสโรงก็ยังติดมือยายแป้นอยู่แต่ตาด้องไปแต่ตัวสโรงไม่ได้เอาไปเหมือนผีเปรตไม่มีผิด แถมยังมีมุ้งครอบหัวติดไปด้วยเวลาวิ่งมุ้งก็พเยิบพเยิบเหมือนกับผีกระหังบินไม่มีผิดยายแป้นเป็นลมเลยครับ ตาด้องจะวิ่งไปถึงไหนไม่มีใครรู้หรอกเพราะนี่หลายวันนี่ไม่เข้าบ้านเลย ไอ้เรื่องของปากคนนี่มันต้องระวังหน่อยครับต้องฟังหูไว้หู ใครเขาพูดอะไรนี่อย่าเพิ่งไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ผัวเมียตีกันแทบตายก็เพราะปากชาวบ้านนี่แหละ แล้วคนที่ใช้ปากไปยุไปแย่ให้ผัวเมียเขาตีกันไม่ดีนะครับมันบาป ไปรู้ไปเห็นอะไรมาแล้วก็เที่ยวพูดจริงมั่งไม่จริงมั่งไม่ดีแล้วครับ ความจริงเนี่ยตัวยายแป้นเองเนี่ยแกปากจัดชะมัดเลยเรื่องปากจัดแกมีชื่อมีเสียงมากเลยแต่ก่อนนี้ แล้วแก ขายอาหารครับ ขายข้าวแกง อ่า ข้าวแกงร้านแกนี่รับรองไม่มีร้านไหนในประเทศไทยสะอาดเท่า เขาเรียกร้านยายแป้นสามจังหวะอ่า เรื่องด่าของแกนี่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สาวๆ การด่าของแกนี่มีสามชุด มีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดใหญ่แถมแก้ว ไอ้ชุดเล็กนี่แกใช้ด่าลูกค้าของแกที่ทำให้แกอารมณ์เสีย ชุดใหญ่ใช้ด่าแม่ค้าข้างๆร้านที่มาค้าขายแข่งกับแก แล้วก็ชุดใหญ่แถมแก้วนี่ ใช้ด่าผัวอ่า ด่าตาด้องโดนแกด่าทุกวันด่าไม่ด่าเปล่าแถมเกลี้ยงด้วยแก้วเป็นประจำนี่ชุดใหญ่แถมแก้ว ยายแป้นนี่แกย้ายมาจากไหนไม่รู้ ถึงอยากจะรู้ก็ไม่มีใครกล้าถามเพราะหน้าตาแกไม่น่าถามอะไรเลยบอกบุญไม่รับทั้งวัน แกย้ายมาอยู่วันแรกนี่แกมาตั้งร้านขวางทางเข้าทางออกเขาเกะกะไปหมด แกมายึดที่ขายใต้ต้นมะพร้าวปากทางเข้าออกเขาก็เข้ากันไม่ได้ที่ลำบากลำบนบอกให้แกย้ายแกก็ไม่ย้าย สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาทั่วไปหมด จนเทวดาฟ้าดินคงจะทนไม่ไหวบรรดาในลูกมะพร้าวหล่นตูมลงไปในชามข้าวแขกกำลังกินข้าวนะเฉียดหูไปนิดเดียว <laughs> นั่นแหละแกถึงได้ยอมย้าย เพราะไม่ย้ายก็ไม่มีใครกล้าเข้าร้านแกอีกต่อไปเพราะเกรงภัยทางอากาศ ทีนี้สถานที่ที่แกย้ายไปอยู่ใหม่เนี่ยแม่ทีนี้เหมาะกับแกจริงๆเลยร้านเดียวโดดๆไม่มีใครมาขายแข่ง ก็เพราะว่ามันตั้งอยู่ใกล้ที่ทิ้งขยะของเทศบาล ส่งกลิ่นหอมหวนอยู่ตลอดเวลาจนแทบไม่ได้กลิ่นกับข้าว ลักษณะยายแป้นนี่เป็นสตรีวัยกลางคนอายุก็ประมาณสักสี่สิบห้าวัดรอบเอวก็ คงแบบพอๆกับอายุแกแหละ ผมหวีเรียบเกล้าผมมวยสวยงาม แต่ถ้าสังเกตให้ดีที่มวยผมของแกบางคนเขาบอกว่าเห็นมีเหาตายอยู่ด้วย แกชอบนุ่งผ้าถุงสีน้ำตาลครับปะก้นเป็นรูปใบโพ ที่ต้องปะใบโพก็เพราะมันขาดบ่อย ก็จะไม่ขาดไม่เปื่อยได้ยังไงเวลาแกล้างชามในร้านแกผ้าเช็ดมือไม่มีสักผืนหนึ่งล้างชามเสร็จแล้วแกก็เอามือป้ายก้นแผลบแล้วก็รีบไปตักกับข้าวให้ลูกค้า ยายแป้นเนี่ยมีฉายายายแป้นสามจังหวะอันนี้เป็นวิธีการบริการลูกค้าของแก คือร้านแกขายข้าวแกง เวลามีคนเดินผ่านหน้าร้านแกนี่จะกินไม่กินไม่รู้ยายแป้นแกจะออกไปดักหน้าดักหลังต้อนลูกค้าเข้ามาในร้านแกจนได้แล้วแกจะกระวีกระวาดไปหยิบจานหยิบช้อนแล้วก็จะโก่งคอถามลูกค้าที่กำลังยืนเลือกกับข้าวจะทานอะไรอะคะ แต่ถ้าลูกค้ายังเปิดหม้อโน้นหม้อนี้ไม่สั่งสักทีหน้าแกจะเปลี่ยนสีทันทีแกก็จะถามลูกค้าว่าจะกินอะไรอ่ะ แล้วถ้าลูกค้ายังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินอะไรดีเปิดหม้อโน้นหม้อนี้แกจะวางชามวางช้อนดังเพลงแล้วถามว่าจะกินนะเปล่า แต่ถ้าลูกค้ารู้ใจบอกแกไปเลยนะ ว่าแกงเนื้อโอ้ทีนี้แกบริการดี เพราะว่าแกภูมิใจแกงเนื้อของแกเหลือเกิน พอสั่งขาดคำนี่ยายแป้นจะเปิดหม้อข้าวตักข้าวให้จนล้นจานเปิดหม้อแกงเนื้อเอาทัพพีตักน้ำแกงกระหน่ำลงไปจนแฉะยังกับข้าวต้ม แกงเนื้อของแกได้ชื่อว่าแกงเนื้อแต่ส่วนใหญ่มีแต่น้ำเสร็จแล้วแกก็จะใช้ทัพพีควานหาเนื้อที่มีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะหม้อเบ้อเร่อเยอะ ไอ้เนื้อเจ้ากรรมมันก็ว่ายหนีไม่คิดชีวิตเหมือนกัน บางทีตอนแกกำลังตักในอารามรีบร้อนนี่ชิ้นเนื้อมันก็ตกลงไปที่ดิน แกจะเหลียวซ้ายแลขวาถ้าไม่มีใครเห็นแกจะก้มลงเก็บแพรบโยนจ่อมลงหม้อไปตามเดิม ก็ถามว่าเอ๊ะแป้นอะไรอ่ะแกบอกเนื้อมันแพง หม้อข้าวของแกนี่จะมีแต่คราบพเยิบพยาบ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นนักเล่นของเก่าจะได้ศึกษาไประหว่างรับประทานอาหาร ว่านี่มันเป็นหม้อสมัยไหน สมัยลพบุรีหรือว่าทวารวดีสมัยเชียงแสนหรือว่าสุโขทัย แล้วก็ที่มีชื่อเสียงอีกอย่างที่น่าศึกษาก็คือน้ำแข็งเปล่าของแกนี่ไม่มีใครเหมือนนะครับรสชาติที่ไหนที่ไหนก็ไม่เหมือนน้ำแข็งเปล่าร้านยายแป้น คือลูกค้านี่ จะรู้ได้ทันที ถึงภาวะ ว่าวันเนี้ย น้ำเนี่ย น้ำจืดหรือว่าน้ำเค็ม เพราะว่าน้ำที่แกใส่น้ำแข็งเปล่ามานี่แกตักมาจากในคลองเทศบาลข้างร้านแกนั่นแหละบางวันลูกค้าโชคดีก็จะเห็นปลาหางนกยูงแสนสวยว่ายระริกระรีอยู่ในแก้วน้ำแข็งเปล่าด้วย นอกจากแกงต่างๆแล้วแกก็ยังมีอาหารพิเศษที่ขึ้นชื่อลือชาก็คือต้มจืดสารพัดผักหรือว่าจับฉ่ายเนี่ยครับ จับฉ่ายสารพัดผักของแกเนี่ยมีทั้งผักคะน้ามะเขือยาวผักกระเฉดผักกาดขาวผักตำลึงผักกระถินเยอะแยะไปหมด แล้วมีลูกค้าบางคนเขาบอกเขากล้าสบถสาบานว่าเขาเห็นมีต้นตำแยรวมอยู่ในนั้นด้วย ที่ร้านยายแป้นนี่มีกะละมังล้างชามอยู่ใบหนึ่ง น้ำตักมาตั้งแต่เช้าก็ล้างไปถึงเย็นไม่ต้องมีการเปลี่ยน แล้วถ้าน้ำในหม้อต้มจืดของแกงวดไปถ้าไม่มีคนเห็นนะแกก็ใช้น้ำในกะละมังนี่แหละเทใส่ลงไป แกบอกรสมันเข้มดี ที่ร้านแกนี่ไม่เห็นมีใครนอกจากแกคนเดียวตาห่อผัวเออตาด้องผัวแกนี่นานๆจะโผล่มาสักที พอโผล่มายายแป้นก็ด่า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 ตาด้องที่กำลังจะโผล่ก็พลุบเข้าไปอีก แต่ว่าคงจะมีหลานสาวแกช่วยอยู่คนหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่หลังร้านล่ะ เพราะว่าลูกอ่อนที่รู้ว่าลูกอ่อนก็เพราะว่าเคยได้ยินเสียงยายแป้นแกเรียก อีแหวงเอ้ยอีแหวงมึงล้างตูดลูกมึงเร็วๆเข้าเสร็จแล้วออกมาช่วยกูยำมะม่วงให้แขกหน่อยเร็ว ร้านยายแป้นปรับตัวเข้ากับยุคสมัยตลอด ถึงจะขายข้าวแกงเป็นหลักแต่แกก็มีขึ้นป้ายมีอาหารตามสั่งนะ ถ้าใครไปสั่งไอ้ที่ทำง่ายๆแกก็ใจดีทำให้ แต่ถ้าไปสั่งไอ้ที่ทำยากนี่หน้าตาแกจะเปลี่ยนเป็นบึ้งตึง ไม่เชื่อลองเข้าไปสั่งผัดไทยสองห่อเท่านั้นละ แกจะลากกระทะออกมาด้วยความโกรธแค้นเทน้ำมันผลักผลักผลักลงไปแล้วก็ ขยุ่มเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปน้ำเนื้อไม่ต้องแช่ทุบไข่ใส่ตามลงไปกระทะยังไม่ทันจะร้อนไม่มีเสียงดังชีชาอะไรหรอกอ่า แบนตะแต่ใช่แล้วก็ไอ้เปลือกไข่ที่แกมักง่ายโยนทิ้งไว้รอบตัวนี่มันก็เป็นที่โปรดปรานของหมาซะเหลือเกิน ยายแป้นกำลังผัดก๋วยเตี๋ยวเพลินมันก็แอบมาเลียกินเปลือกไข่เพลินเหมือนกัน ยายแป้นเหลือบเห็นเขาแกจะแผ่เสียงอย่างกับฟ้าผ่าเสร็จแล้วก็กระหน่ำตีด้วยตะหลิวร้องเปล่งเป่งเป่งลุกขึ้นได้วิ่งหางชี้ไปเลย ยายแป้นนี่เท้าเอวด่าตามหลังหมาจะไม่มีดีเสร็จแล้วแกก็หันกลับมาเอาตะหลิวอันนั้นนะครับผัดก๋วยเตี๋ยวต่อหน้าตาเฉย ยายแป้นนี่ครองความเป็นแชมป์ไอ้เรื่องปากเรื่องด่านี่จนไม่มีใครหาญจะสู้กับแก ขนาดตาด้องผัวแกนี่เป็นคนใจเย็นอ่า ก็ทนยายแป้นปากร้าย พูดคำด่าคำเนี่ยด่าแกสะพายผอมอย่างกับคนเป็นตาลขโมย ตาด้องก็อดทนเหลือเกินทนให้เมียด่าเช้าด่าเย็นวันละสามเวลา นี่อยู่มาวันหนึ่งตาด้องแกเกิดฮึดสู้ขึ้นมาเพราะแกคิดว่าแกทนให้เมียด่าจนตายไม่ไหว วันนั้นแกก็คงนึกว่าเป็นไงเป็นกันวันนี้แกก็ออกอุบาย วานให้ยายแป้นไปสระผมให้แกที ตัวแกก็ลงไปที่ท่าน้ำหน้าบ้านกะว่าปลอดคนดีแล้วแกก็ควักมือเรียกเมียแก ยายแป้นก็เริ่มด่าเชียวอ่า ว่าจะทำงานจะต้องมาเป็นภาระอีกอ่า แกก็ลงไปสระนะสระให้สระไปก็ด่าไปหัวสกปรกหัวเป็นเหาหัวไม่มีสกุลรุนชาติหัวขี้ข้าด่าไม่ขาดปากจน ตาผัวนี่หูอื้อไปหมดหน้ามืดขึ้นมาก็จับยายเมียกดน้ำอึดอึดอึดยายแป้นหลุดขึ้นมาได้แหกปากด่าซะไม่มีดีตาด้องก็จับกดลงไปอีกคราวนี้กดน้ำได้ยินแต่เสียงน้ำบุ๋งบุ๋งบุ๋ง ตาด้องก็ว่าทีนี้แกจะด่าข้าอีกไหมแกจะด่าข้าอีกไหม พอเห็นพอสมควรแก่เวลาก็ปล่อยขึ้นมา ยายแป้นตาเหลือกใช่ครับคราวนี้กินน้ำเข้าไปซะพุงกลางเลยพอตั้งสติได้ก็ด่าอีก โอ้ยตาดองยั่วเต็มที่เลยคราวนี้จับกดใหญ่เลยคราวนี้กดนานกะเอาให้ตายได้ยินแต่น้ำบุ๋งบุ๋งบุ๋งกับเสียงตาดองว่าทีนี้แกจะหยุดด่าไหมแกจะหยุดด่าไหม พอเห็นยายแป้นหมดฤทธิ์ก็ดึงขึ้นมานั่งหอบอยู่ที่บันได ตาด้องก็บอกว่านี่ถ้าแกหยุดด่าข้านะแกก็ไม่ต้องเจ็บตัวอย่างนี้ ยายแป้นแหวขึ้นมาทันทีใครบอกให้หยุดด่ามืออย่างข้าไม่มีหยุดหรอกว่าไอ้ที่มันบุ๋งบุ๋งนะคะลงไปด่าแกต่อใต้น้ำคนเราไปหัดอะไรมามันก็ได้อย่างนั้นแหละ มันก็เป็นอย่างนั้นเออบางทีเราว่าเราเลี้ยงลูกเราดีแล้วพ่อแม่ก็พูดกันเพราะสุภาพเรียบร้อยลูกตัวเล็กนิดเดียวด่าเป็นไฟ ก็เพราะแกไปได้ยินคนข้างบ้านเขาด่ากันทุกวัน และไอ้ที่พ่อแม่พูดกันด้วยสำนวนอันไพเราะนี่มันไม่น่าตื่นเต้นเร้าใจให้จำเท่าที่ยายคนข้างบ้านแกด่าผัวแกสักนิดอ่ะ มันก็ลำบากนะครับท่านผู้ฟังมันเหมือนกับยุงเนี่ยเรากำจัดยุงในบ้านเราทุกวันเอา ดี ดี ที ฉีดไล่กลบหลุมบ่อที่น้ำขังจนหมดแต่เราก็ยังโดนยุงกัดมันไม่ได้เกิดจากบ้านเราบ้านเดียวนี่ครับมันเกิดจากทั่วสารทิศบ้านเราไม่มีสักตัวมันบินมาจากที่อื่นเป็นแถว ที่นี้พูดถึงยายแป้นว่าแกเป็นแชมป์ครอง อ่าแชมป์เรื่องไอ้ปากเรื่องด่าไม่มีใครสู้ จนในที่สุดฟ้าก็ส่งคนดีมาปราบ ตาลุงคนนี้แกมาจากไหนไม่รู้มาขายสับปะรดอยู่ใกล้ๆร้านยายแป้นเนี่ย ตาลุงคนนี้เป็นคนดีจริงๆครับไม่มีปากไม่มีเสียง แต่จะดียังไงก็ยังโดนยายแป้นด่าจนได้ทำท่าไหนไม่รู้วันนั้นยายแป้นมายืนด่าเอาที่หน้าบ้าน ก็บ้านตาลุงกับที่ยายแป้นมายืนเท้าเอวด่านี่มันก็ห่างกันแค่มีคลองเล็กๆคั่นกลาง ยายแป้นแกด่าไปตาลุงแกก็นั่งปอกสับปะรดแกอยู่ใต้ถุนบ้านทำไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้เจ้าลูกชายตาลุงอดรนทนไม่ไหว ลงมาจาก ข้างบนพ่อ อีแป้นมันมายืนด่าพ่อตั้งแต่เช้าฉันจะข้ามไปเตะมันนะพ่อแต่พ่อก็บอกอย่าลูกไม่ต้องนะลูกเอ้ยมันยืนด่าหรือมันนั่งด่าพ่อลูกมันยืนอยู่พ่อมันด่าไม่หยุดเลย แต่พ่อก็บอกช่างมันเถอะลูกเอ้ยมันยืนด่าพ่อนั่งอยู่มันด่าไม่ถูกหรอกมันข้ามหัวพ่อไปหมดแล้ว ว่าแล้วแกก็นั่งปอกสับปะรดเฉยไอ้เจ้าลูกชายก็งง ฝ่ายยายแป้นนี่เห็นตะลุงแกทำทองไม่รู้ร้อน แกก็ยิ่งโมโหด่ายายด่าจนปากคอแสบไปหมดทีแรกก็ยืนด่าเหนื่อยหนักเข้าลงนั่งด่าไอ้เจ้าลูกชายก็ถลันออกมาอีกพ่ออีแป้นมันด่าไม่หยุดฉันจะข้ามไปฆ่ามันนะพ่อตาลุงก็บอกอย่าลูก มันยืนด่าหรือมันนั่งด่าพ่อลูกมันนั่งอยู่พ่อ มันนั่งด่า มันนั่งไม่เป็นไรอะลูกพ่อพ่อยืนแล้วมันลอดวางขาพ่อไปหมดแล้วไม่ถูกพ่อหรอกครับวิธีที่จะเอาชนะคนโกรธได้เนี่ยมีอยู่ทางเดียวคือความไม่โกรธ ข้างหนึ่งเป็นไฟข้างหนึ่งต้องเป็นหิน ไฟมันไหม้หินไม่ได้มันก็ไหม้ตัวเองจนมอดไปเอง อ่ารู้ว่าอีกข้างหนึ่งเป็นไฟก็อย่าเอาอะไรไปใส่ให้มันลุกฮือกระพือโหมมันก็หมดเรื่องกันอยู่แค่นั้นนะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็นึกถึงตะลุงปอกสับปะรดไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วเรื่องไม่มีหรอกครับ